สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ
สวัสดีทุกๆคนนะคะ
เอ้ยทำอะไรเนี่ย
อ๋อถั่วงอกลูก เพาะถั่วงอกมันผอมไปหน่อย
เอาผอมไปหน่อยใช่ไหม ถือว่าโอเคนะคราวที่แล้วผอมกว่านี้อีก
เออ
นะ
เดี๋ยวใส่ถุงไว้ก่อนยังไม่
ใส่ถุงเก็บไว้เนาะ
เออ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ก็จะผัด
อ๋อผัดถั่ว
ถั่วอะไรนั่นเดี๋ยวเอามาอุ่น
อันนี้ข้าวโพดไม่ใช่ข้าวโพดของเราที่ปลูกนะจ๊ะข้าวโพดตลาด
มัน
กับมันนะคะ
เดี๋ยวใส่ซึ้งนึ่งอุ่นไง
เนอใส่ซึ้งหนึ่ง
ทำไมอุ่นก็ไม่มีคนกินเดี๋ยวก็ต้องทิ้งอยู่นั่นแหละ
อันนี้นี่ต้
เอาออกมาอุ่น
มมะระ แม่สดเติมน้ำอีกหน่อยเติมน้ำเยอะๆ
ฮะ
เติมน้ำเยอะ
มะละมะเลิกไม่มีแล้วนะ
ๆไม่เป็นไรเติมน้ำให้เยอะๆไว้เติมน้ำเยอะๆใช่เนี่ยกินเยอะเนี่ย
เติมอีกเหรอ
หาเติมใส่เติมน้ำอะไรก็ได้
เออเดี๋ยว
เพราะเฮียเขากินน้ำเยอะ อุ้ย
แค่นั้นคนเดียวฮะ
พอแล้ว เดี๋ยวกันเติมน้ำเลย
พอแล้วมั้ง
เติมน้ำไม่เติมน้ำเติมอีก เติมน้ำเยอะๆพามาดู ถั่วงอกที่เราเพาะเอง แค่นี้นะ